ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ร่าง 120% ของปีศาจแดง ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ #Believe โดยสารผี มันคือค่ำคืนแห่งความประทับใจของแฟนผีที่ได้เห็นจิตวิญญาณนักสู้ในเกมนี้ หลังจากโดนนำไปก่อนถึง 0-2 คาบ้าน แต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างแมนยูไนเต็ดกลับมาได้ในเกมนี้ แถมเป็นการกลับมาที่สมบูรณ์แบบมาก โดยเฉพาะในครึ่งหลัง มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจและเหตุใดมันคือร่าง 120% ของปีศาจแดง ทั้งหมดนี้คือคำตอบต้องบอกว่านี่คือเกมที่มันสุดๆเกมหนึ่งจริงๆในแง่ของอารมณ์และความรู้สึกในการเชียร์ทีมรักสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัด Boxing Day ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ 3-2 ด้วยหลากหลายรสชาติที่มาครบในเกมเดียว การโดนยิงนำก่อน 2 ลูกรวดคาบ้านในครึ่งแรกจนทำให้แฟนบอลบางส่วนถอดใจปิดทีวีทิ้งกันไปแล้ว รวมทั้งฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมที่เรียกลูกฮึดแบบสุดๆขึ้นมาในครึ่งหลังการระเบิดฟอร์มระดับ masterpiece ของสตาร์บอยอย่างอเลนโด กานาโชที่โจมตีเล่นงานใส่คู่แข่งตลอดทั้งเกมจนเบิ้ล2ประตูสำคัญทำให้ทีมได้ขวัญกำลังใจอย่างเต็มที่ ก่อนจะส่งไม้ต่อให้เพื่อนปิดฉากแบบ peak ๆด้วยซีนที่ไม่มีใครคาดคิดด้วยประตูชัยของทีมซึ่งเป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของราสมุส ฮอยลุนที่เรารอคอยเอาใจช่วยน้องมาตลอดทั้งครึ่งซีซั่นทำได้สำเร็จและระเบิดความรู้สึกออกมาให้ทุกคนได้เห็น บนความผิดพลาดก็มีความหวังบนความสิ้นหวังก็ยังมีแสงสว่างอันร้อนแรงนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้ ประเด็นใหญ่ๆที่น่าสนใจในเกมนี้อยู่ที่ 5 เรื่องสำคัญในเบื้องต้นดังนี้ 1. แท็กติกของแอสตันวิลล่าที่ดันเกมและเปิดพื้นที่มันเข้าทางในการดึงจุดเด่นเกมรุกของแมนยูออกมาใช้งานได้เต็มที่ 2. ระบบการเล่นที่จัดทีมในฟอร์เมชั่นและไลน์อัพที่เหมาะสมทำให้การเล่นไหลลื่นโดยเฉพาะกลางที่ช่วยเซตเกมโต้กลับ 3. ทีมเวิร์กที่เพิ่มเติมขึ้นจากครึ่งแรกและคุณภาพการเล่นเกมรุกที่แก้ไขให้แม่นยำเฉียบคมในครึ่งหลัง 4. พลังงานการเล่นที่ทุ่มเทไม่หยุดตลอด 90 นาทีผนวกกับโครงสร้างเกม pressing ที่เข้มข้นและมีประสิทธิภาพ 5. ทีมสปิริตที่ยังเหนียวแน่นและจิตวิญญาณในการไม่ยอมแพ้ง่ายๆบุกจนกว่าจะชนะในแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแท้ๆด้วยใจเกินร้อย 1. ท้าทายมัจจุราชปัจจัยสำคัญสุดที่เอื้อให้แมนยูชนะในวันนี้ได้คือแท็กติกของอูไนเอเมรี่ที่เลือกดันเกมสูงเปิดพื้นที่จนทำให้แมนยูสร้างโอกาสได้เรื่อยๆวันนี้อูไนเลือกเล่น mid block ดันเกมขึ้นมาป้องกันกลางสนามบวกดัน defensive line ขึ้นมาสูงเพื่อเหตุผลหลักๆ 3 อย่าง 1.1 เล่นกับดักล้ำหน้าใส่ตัวรุกของแมนเต็ดตลอดทั้งเกมอย่างที่เห็นเพื่อปิดผนึกเกมรุกแมนยูและได้ผลในหลายๆครั้ง 1.2 ขยับพื้นที่เกมรับของพวกเขาให้ออกห่างจากปากประตูของมาร์ติเนสไม่เปิดโอกาสให้แมนยูไปบุกกดทำเกมในพื้นที่นั้นง่ายๆ 1.3 ดึงให้แนวกองหลังของแมนยูต้องดันสูงขึ้นมาเล่นกลางสนาม ในพื้นที่ที่พวกเขาถนัดกว่า เพื่อจะบุกเจาะด้วยความเร็ว ความแม่นยำ และความสามารถเฉพาะตัวใส่ยูไนเต็ด ด้วยวิธีคิดแล้วเราจะบอกว่าอูไนเองก็ไม่ได้ผิดอะไร หลายๆ ครั้งมันก็ได้ผล โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรก เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาเลือกมันมีแผลตรงที่กลายเป็นการเปิดโอกาสให้แมนยูได้ใช้ จุดแข็งที่ดีสุดของเกมรุกในการโจมตีรุกด้วยการชิงจังหวะกับลายกองหลัง ซึ่งเราทำได้ดีและประสบผลสำเร็จในที่สุด 2. การใช้ระบบการเล่นที่เพิ่มเติมความแน่นอนลงมาใน line up ตัวจริงในแผงแดนกลาง รวมถึง formation ที่เหมาะสมและสอดรับกันดีกับองค์ประกอบการเล่นอื่นๆในเกม และเซอร์ไพรส์ในตำแหน่งปีกขวาที่การ์นาโชทำได้เกินความคาดหมาย 3. คุณภาพการเล่นที่ดูดีขึ้นในครึ่งหลัง ข้อนี้ชัดเจนมากว่าเกิดอะไรขึ้น จากครึ่งแรกจะเห็นว่าการเล่นชิงจังหวะและเจาะพื้นที่วิลล่านั้น ยังดูเหมือนว่าพึ่งพาแค่การวิ่งของใครคนใดคนหนึ่งมากกว่า ซึ่งภาระทั้งหมดตกไปอยู่ที่แรดฟอร์ด ต้องพยายามสร้างจังหวะให้เพื่อนตลอดเวลา วิ่งตีรถเปล่าบ้าง เพื่อนไม่ยอมแทงมาบ้าง พอมันไม่ลงล็อกกันเกมรุกที่จะขึ้นไปยัง final third และต่อด้วยจังหวะที่เป็น short ending sequence ที่ได้จบด้วยการยิงจึงไม่เกิดขึ้น ครึ่งหลังจุดที่เปลี่ยนลงมาคือการวิ่งทำลายลาย และการเล่นเกมรุกในจังหวะสุดท้ายไม่ได้เกิดจากนักเตะคนใดคนหนึ่งที่เข้าทำด้วยตัวเอง แต่เป็นการเล่นที่ใช้ทีมเวิร์กร่วมกันเป็นมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อแรดฟอร์ดได้บอลเพื่อนตัวอื่นจะวิ่งด้วยกันทั้งหมด แล้วพอเขาได้บอลจึงทำให้มีทางเลือกตัวจ่ายบอลที่เยอะมาก สามารถป้ายบอลต่อได้ทั้งการ์นาโชและฮอยลุนที่วิ่งเลย จากที่ครึ่งแรกพอได้ตัวเล่นแดนบนได้บอลหลุดมาแล้วมักจะหาทางจ่ายต่อให้เพื่อนไม่ได้ ลงท้ายด้วยการยิงเองในจังหวะที่ยังไม่อันตรายพอ เพราะไม่สามารถหาเพื่อนที่ตำแหน่งดีกว่าได้ 4. พลังงานที่วิ่งไม่หยุดตลอดทั้งเกมของนักเตะแมนเต็ดเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้แอสตันวิลล่าเล่นได้ลำบาก และไม่สามารถโจมตีแมนยูได้จะแจ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เกม pressing ของแมนเต็ดดูเดือดมาก เพราะ press กันด้วยทรงที่เหนียวแน่นและ press ร่วมกันทั้งทีม ไม่มีการปล่อยวิ่ง press แค่ 3-4 คนแบบขอไปที แต่เป็นการ press โถมเข้าปิดพื้นที่การเล่นของคู่แข่ง ปิดการออกบอลบล็อกทางจ่ายไปถึงตัวรับครบทั้งพื้นที่ 5. การเล่นด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเททั้งทีม เหตุผลส่วนหนึ่งมาจากเรื่องความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ ที่แม้โดนนำ2ลูกก็ยังสู้ไม่ถอย ลุยไม่หยุดตั้งแต่โดนนำยันไล่ตามจนเอาชนะได้ นี่คือสาเหตุสำคัญของชัยชนะที่ไม่ด้อยไปกว่าเรื่องแท็กติกเลย ถ้าประเด็นแท็กติกที่วิลล่าใช้มันเข้าทางเรา คือเหตุผลแบบออร์แกนิก 100% ในวันนี้ เรื่องของจิตใจนักสู้ที่เกิน 100 ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราทำได้สำเร็จทั้งในเรื่องของ passion winning mentality รวมถึง team spirit อย่างที่เห็น สปิริต 120% สร้างสภาวะอันแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นกับทีมเราในวันนี้ นี่คือกล่องของขวัญจากจอมมารที่มอบให้เรามีความสุขและสะใจในวันคริสต์มาสเช่นนี้ ขอบคุณแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พยายามสู้เพื่อแฟนบอลอย่างสมศักดิ์ศรีที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ขอแค่สู้ให้สุดชีวิตเหมือนวันนี้ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงเราก็รับได้ทั้งนั้น หลังเกมนี้คอบบี้ไมนูโพสต์แคปชั่นว่า We will never die อันเป็นสโลแกนการไม่ยอมตายง่ายๆของสโมสรเอาไว้ นั่นคือจิตวิญญาณที่แท้จริงของปีศาจแดงที่เรารู้จัก นัดนี้จะเป็นเกม Boxing Day ที่จะอยู่ในความทรงจำของแฟนผีไปอีกนานแสนนาน และชัยชนะในเกมคืนนี้มันคือร่าง 100% ของปีศาจแดงอย่างแท้จริง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ